สุขซ่อนความเศร้า ข่มใจ
เปิ ดให้พี่ป้องเออ
โอ้ก็ดีเนี่ย
ห้าร้อ
อีมึงอะไรสด
ย
เก็บภาพ
กล้องมึงต้องร้องอะไรกล้อง
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขออะไรไม่เงินนะ
ราว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว อะไรตัว
เงินล้านค่ะ
เขาบวกไว้เถื่อเดียว
หูจักแบบใด
โอเค
ไปเกาหลีมันก็หมดแล้ว
ถ้า
โอ้ยมันบอกดังก็หลอกให้ดูไง
โอ้ยอะต่อต่ออยู่ดิอะต่อต่อ
อุ้ยตกตกตก
ห่วย มันศูนย์หรอได้มานี่
ซื้อระเบิดนี่
ศูนย์หรอได้ดิ
เออเอาศูนย์
ศูนย์ยังไม่ตลก
เออแล้วมันร้องผู้ใดผู้หนึ่งร้องไม่ละโสกันจนจนอยู่
อ่ะอยู่ดีเร็ว
คนหาฟังแล้วเนี่ยหาฟังอยู่เนี่ยเอาลองเอา
อย่าง
ปานนั้น
ฟังดีไป ซีร้องเพลงใสว่าทั้งเขา
ซีเดียลองเพลง
ใช้ซ่าใช้ไปใส่ถึง
ซีร้องเพลง
พี่พี่
ซีร้องเพลง
ของฉันหรือของบอด
ใสว่าสร้างเขา เชิญพบกับ
จะเราอยู่ไหน
นักร้องเสียงสวรรค์
นี่นะ
ยูริ
รู้แล้วว่าเสียง
มันคือบอกวางเห็นเลย
อ่ะใส่มาตั้งเขาเลยไง
แสดงว่ามีหัวใช่ไหม
ใส่มาตั้งเขา
ผู้เสียงลิกกี้
อืม
ยูริ
จิก
เออ
เออ
อ่ะใส่มาตั้งเขา
นักร้องเสียงจิกจิกยูริ เชิญพบกับยูริครับแพนแพน
เอออันนี้แหละ
ยีกับแปดแปด
คิด เห็นใจแฟนอยู่บ่
แปนแปนเล่าว่านี่
ไปแล้วว่า
ผู้สื่อ
ว่าไหน
บ่มีคนน้อย
ว่าไหนพี่คุยเรื่องอะไร
ใจ
ถ้ามานั่งเก็บไปทำใจก่อน
ใส่ว่าสั่งแต่
ได้ค่ะ
จากเขา พัดให้เว้ากับเขาตอน
เมื่อเขารับเงินล้านเขารับเช็คเงินล้านค่ะ
เขาบวกไว้เถื่อเดียว
แบบ
โอเค
ไปเกาหลีมันก็หมดแล้ว
โอ้ยมันบอกดังก็หลอกให้ดูไง
โอ้ยอะต่อต่ออยู่ดิอะต่อต่อ
อุ้ยตกตกตก
ห่วย มันศูนย์หรอได้มานี่
ซื้อระเบิดนี่
ศูนย์หรอได้ดิ
เออเอา
ศูนย์ยังไม่ตลก
เออแล้วมันร้องผู้ใดผู้หนึ่งร้องไม่ละโสกันจนจนอยู่
อ่ะอยู่ดีเร็ว
คนหาฟังแล้วเนี่ยหาฟังอยู่เนี่ยเอาลองเอา
อย่าง
ปานนั้นว่าบ่ขอพบขอ
ได้ยินเสียงชัดป่ะเนาะ
ปานนั้น
ชัดอยู่ไปคือด่าก็มึงดอกกล้อง
วุ่นวา
นี่
ย
วัดมาแล้ว
แล้วพัดเห็นไปเม่น ลูกเขา แล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่หลาย มาเว้าน้ำอายคิดอยู่บ่ใจแฟนใหม่ก็หัวเป็น บอกคือดอกว่าบอกว่า
เดี๋ยวพามาหัวฟูหัวปาก
ต้องไปเว้า กัน แล้วคันอายไปเฮ็ดจังสันเจ้าหาได้ บ่ หลายเพนเลย
มันหนีด้วย
หยัง
นัดที่เอาไปที่
คือบ่เว้าคือบ่คบกัน
เอาเงินใช้ของไป
คบกับอายแล้วก็ควรพอ บ่ต้องเว้านำเขา
ว่าจังไหนเนา
คงบ่มีภัย อยากให้แฟนไปบอกกับแฟน เก่า ใส่ว่าสั่งเขา ปัดกลับไปเว้า กับเขาตอนท้าย คันบ่ได้คิดหยังปัดคือต้องกลับไปเว้า กันไหม คันเป็นอ้ายเจ้าสิคือจังได หรือว่าเจ้าหับได้ คันอ้ายเฮ็ดจังสี
มา สุดยอด
เลิศ
ฉันฟังเด้อ ฉันบ่สื่อก็ออกจากหัว
อ่า ขอแสนหน่อยอ่ะ
ก่อนต้องไปจากดอกไม้
ไม่น่ารักว่าสัน
อ๋อโอเค
ไม่มินิมอล
เดี๋ยวนั่งรอตัวตามนะอุ้ยจะไปเลยจัง
ครับผมมวนกมูครับผม
แจ้งมา
สอนไหม
ชอบไหม ชอบไหม รูปหน้าหน้าตาในนี้ ถามหน่อยเดี๋ยวพี่แคปหมูแคปหมูเอามาแม่แล้ว
แล้วบอกไป
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ถามหน่อยเดี๋ยวพี่แคปหมูแคปหมู
แคปไม้แคปไม้
แคปหมูแคปหมูแคปหมูถ้าชอบแคปหมู ถ้าชอบแคปหมู
เรื่องราคงราคา
มวนหลายเข้ามาผู้ใดกับมวนกับสั่งเด้อค่ะ พี่เจเอบอกว่าสิสั่งกันเหมือนโรงงานพยหนุ่มมาแจกกันมาแจกกันพนักงานพนักงาน
ไอ้เขาเยอะจัง
เพิ่นสีมีหมองอยู่หมองเศร้าบ่เนาะมันสิขายเบิดโรงงาน เอาอีกจ้าว่าสัน
เอาอีก
อ่ะอีกเร็วๆเร็วๆเร็ว
เอาอย่างอีกครับผมเอาอย่างอีก
ขอเพลงนี้แน่
อ๋อขอเพลง
กอดคนนอกใจ
อ้าวขอบคุณตั้งใจยุรีลองได้
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
โอ้ยคนลูก
ป้าขนาดแค่หมูมียังหอมอ่ะ เพลงมวน
มันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหา เขา สุขซ่อนความเศร้า คมใจ
ห้าร้อย
กินว่าอะไรตัว
เก็บภาพ
กล้องมึงต้องลองอะไรนะกล้อง
ขออะไรมึงนะ
ต้องฝึกใจเย็น ต้องเป็นแสงดาว อะไรตัว
อ่านใจ
อ่านใจแฟนเรา ยามที่เขา
นอกใจ
ดู
นอกแม่นบ่
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยัง
ยังอยากให้รักยังอยู่
ตายสิใครเป็น
โกหกใจตน โอ้ฮะโอ หลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น
โกหกใจตน โอ้โห ย
แดกเข้าไปเลยมึงต้องร้อง
หลอกคนที่รู้
ว่าอะไรเลย
ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น
ยูริลองเพลงสัมสัมภเวสีหน่อย
ขั้น
ขั้นเจอแต่ ให้เฮ็ดให้แม่หอ
เฮ้ยมันแมน
แม่ ขั้นให้ตายสิกลายเป็นสัมภเวสี
มันอยู่ที่ไหนอ่ะ
โตสูงใหญ่มือสัมใบลานทรมานยีลี
เป็ดหรือว่าเป็ด
เนี่ย ปาน สัมหูเข้มน้อย
บอสจะอยู่เลียวให้บอส มาอีหา หาบอส
ออกไป
อ่ะเพลงลมขอขอเพลงลมว่าอยู่เราเพลงลมเป็นบอ ลมเอ่ยลมช่วยพาน
ขอให้เร็วเพลงบอสพี่เร็วขอมาใช้เร็วกล้องมาดู
ของที่เราเคยใจหมดถ้าเคยอ่อนมันทิ้งไปก็ได้มีผลอย่างมากมายในชีวิต
มา
โอ้
อย่าเพิ่งสะดุดลองต่อ
เราจะบุญทุกคือเด้อ
พี่น้อง เอาเพื่อนไหนซะ
ลองต่อลองต่อ
ผมก็ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณบอสด้วยนะครับผม
กีฬาครับมาสอนมั่วนะครับกีฬา
โอ้ยอะไรก็เอาได้เลยว่าจะ ไปอยู่น้ำไปอยู่ เป็นเป็นไม้เป็นมือให้เนี่ยก็มีแห้งแล้วครับมีแห้งแล้ว
บุษบาหน่อยลองไหมบุษบาตา
ดูเรียกแกหรอวะ
พุ่มยาว
ยังครับ
กล้องมันลองพี่ได้คล้ายๆกันโอ้ยอุสบาเนี่ย
เนี่ย
อุสลา
โตเป็น เบ้าไม้ปองเพลงนี้ไปแกะมา
ตากลมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเมาไม่บอง ใครใครก็อยากจะเล่มลองหมดสบายสดสงสวย
ตกใจบอกลี่
เอาทางนี้ละ
ไอ้คือผ่านแม่เมือง
รายงานด่วน
ขอโปรแค่หมูให้แล้วค่ะสองร้อยยี่สิบห้าบาท กดเลยค่ะ
ก็ยังสั่งให้ตลอดเรื่อยๆเป็นบ่ครับนี่
ขีดอันตรายขีดอันตราย
สถานะของเรา
เอา
โมเมนต์
เอาท่อนมูไหมสมองเบลอ
สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการโคม่ากะทันหัน
เข้าคัน
เรา หัวใจวายบ่โดนก็ตายหมดนั้นก็คงสิ้นใจ สิเพียง
สิ
สิมีชีวิตอยู่ต่อ
ไปจึง
โอ้ยเราไปเลยโดนแห้ง
ถ้าใจจะบอกมีเธอ
มันบอกสิ
แม่บักเล่นเกลือได้ครับ
มันเป็น
เอาไป
นี่บอก
สั่งแล้วนะคะสั่งเลยค่ะแม่บักเล่นเจอเราวางไหนยูริเขาบอกคุณจักค่ะมี พอบอลลูกอีสานหน่อยยูริ
ต้องจากบ้าน
เอาเอาเอาท่อนฮุกแหละท่อนฮุก
บอกมามา
มันคือมันคืออะไรยังไง
ในวันดี
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์
เศร้าแม่เศร้าขายแม่ซุนเบิร์ดแล้ว
ยาวีกับบ่าวอีสาน